ข้าวเจ้า ไปไหนอ่ะ ฮะแหม เล่นหน่อยก็ไม่ได้นะเล่นตัว ไม่ให้กินข้าวแล้ว ข้าวเจ้ามาดิมา เร็วข้าวเจ้าไหนมาดูดิ ข้าวเจ้า ข้าวเจ้านี่เร็ว เล่นแน่นี่เข้าไปหาที่นอน ไม่ยอมมาเล่นด้วยนั่นแน่ นี่อะ นั่นแน่ ไม่เล่นด้วยก็ได้วะ พระเจ้า พระเจ้าไหนมาดูดิไหนมาจับไปดิ เร็ว นั่นแน่หนีหนีหนี จะหนีไปไหนจับหน่อยไม่ได้อ่ะ นี่อยู่มาตั้งอาทิตย์หนึ่งแล้วยังไม่รู้จักกันอีกเหรอ ข้าวเจ้า นั่นแน่ <laughs> ทำมาซุกทำมาซุก ไม่ให้ข้าวกินแล้ว นี่ให้ข้าวกินมาตั้งอาทิตย์หนึ่งยังไม่เล่นด้วยอีกฮะ เดี๋ยวถ้าอีกอาทิตย์หนึ่งนะ ไม่ให้จับนะเดี๋ยวไม่ให้อยู่บ้านนะ ไปแล้ว